ธุรกิจร้านอาหารนะครับ การที่จะปังหรือไม่ปังเนี่ยผมว่าไม่ใช่แค่การทำอาหารให้อร่อยอย่างเดียวนะฮะ ก็ต้องมีเรื่องของการสร้าง branding ให้ลูกค้าเนี่ยเขาจำแบรนด์เราได้ ปัจจุบันเนี่ย เอส เอ็ม อี ในเมืองไทยเนี่ยมีปัญหาจริงๆ ในเรื่องของการเข้าถึง packaging ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองใช่ไหมฮะ คือถ้าเกิดบอกว่าอยากจะซื้อแค่แก้วกาแฟ หรือไปซื้อกล่องอาหารเนี่ยไม่ยากหรอก แต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะสร้าง packaging ให้เป็นเอกลักษณ์ของร้านตัวเอง อยากจะสร้างแบรนด์อยากจะพิมพ์โลโก้ ราคาที่เหมาะสม จำนวนที่เขาจ่ายได้ อันเนี้ยไม่ง่าย สิ่งที่ลูกค้าเขาบ่นเนี้ยคือคือทองคือสวรรค์ ขอให้เขาบอกเถอะว่าเขาไม่พอใจอะไร เขาไม่ได้รับความสะดวกสบายอะไรแล้วที่จะแก้ไข สวัสดีครับ ผมชื่อตั้มนะครับ ปฐมพงศ์ดีปัญญาครับ ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ และผู้ร่วมก่อตั้ง DezPax ดอท คอม นะครับเป็น startups ที่รวบรวมบรรจุภัณฑ์อาหารนะครับ packaging ทุกรูปแบบนะครับ สามคำที่ทำให้นึกถึง DezPax สะดวก ครบ แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่ม ธุรกิจร้านอาหารนะครับ การที่จะปังหรือไม่ปังเนี่ยผมว่าไม่ใช่แค่การทำอาหารให้อร่อยอย่างเดียวนะฮะ นอกจากการทำอาหารให้อร่อยเนี่ย การสร้างแบรนด์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับธุรกิจร้านอาหารนะครับ ที่เจ้าของร้านอาหารเนี่ยต้องให้ความสำคัญนะครับ เพราะว่าการจะทำให้ร้านไม่ที่รู้จักเนี่ยก็ต้องมีเรื่องของการสร้าง branding ให้ลูกค้าเนี่ยเขาจำแบรนด์เราได้ ผมจะเรียนว่า packaging เนี่ยมันคือทั้งวิทยาศาสตร์และศิลปศาสตร์อยู่ในที่เดียวกัน เราก็เลยพบว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของร้านอาหารทั้งหมดเนี่ยอยากมีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ มีสร้างความแตกต่าง อย่างง่ายสุดๆเลยก็คืออาจจะเป็นกล่องอาหารอย่างน้อยขอติดสติ๊กเกอร์หน่อยอะให้มีโลโก้ร้านหรือมีเบอร์โทรร้านนะ packaging ถ้าเกิดเรามองว่าเป็นต้นทุน เราก็รู้สึกว่ามันเราก็ไม่อยากจ่ายเพิ่มใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเรามองว่ามันเป็น investment มันคือการลงทุนในระยะยาวทำให้แบรนด์เราเป็นที่รู้จักมากขึ้นทำให้สินค้าเรามี standard มากขึ้น ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นตัวที่ทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถเติบโตได้ในอนาคตอย่างยั่งยืน ย้อนกลับไปสักสี่ปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นว่า ธุรกิจ Delivery ในอนาคตเนี่ยมันต้องเติบโตมากๆแน่เลย เราเห็นว่าเทรนด์นี้มันเป็นสปอตไลท์ของโลกเลยนะฮะพฤติกรรมผู้บริโภคก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เลยคิดว่าจุดแข็งของเราคือเราเรารู้จักวงการนี้เป็นอย่างดี เราก็เลยสร้างแพลตฟอร์ม DezPax ขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับ เอส เอ็ม อี ต้องบอก เอส เอ็ม อี ที่ทำธุรกิจร้านอาหารเยอะมาก ปัจจุบันถ้าตามข้อมูลของวงในเนี่ยน่าจะประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้าน หรือ สี่แสน ล้านเยอะมากๆครับ เพราะฉะนั้นตลาดนี้เป็นตลาดที่น่าสนใจ แล้วก็เราก็คิดว่าเราน่าจะใช้ประสบการณ์ที่เรามีเนี่ยสามารถแก้ปัญหากับลูกค้าได้อย่างจริงๆ เราเริ่มต้นจาก founder สามคน เราทั้งสามคนเนี่ยก็อยู่ในธุรกิจบรรจุภัณฑ์แล้วก็สิ่งพิมพ์มาเกิน สิบ ปีนะครับ แล้วก็มีทำธุรกิจร้านอาหารด้วย ก็เราก็เลยเข้าใจ pain point ของของเจ้าของร้านอาหารแล้วครับ ช่วงแรกเราเริ่มทำก็คือว่าเราก็เริ่มด้วย problem ก่อน พยายามไปคุยกับลูกค้าเนี่ย เรารู้แหละว่าเราอยากทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี เรารู้ว่าเราอยากอยากทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ packaging ที่เป็น food delivery แต่เรายังไม่รู้หรอกครับว่าเราจะทำอะไร สิ่งที่เราทำก็คือว่าผมก็ไป นั่งอยู่ที่ร้านอาหาร แล้วก็คุยกับเจ้าของร้าน เราได้โอกาสจาก เอ็น ไอ เอ นะครับ เข้าร่วมโครงการ Space F นะครับ แล้วเข้าร่วมใน batch ที่สองนะครับ เข้าไปเป็นตัวแทนประเทศไทย เอส เอ็ม อี ในเมืองไทยเนี่ยมีปัญหาจริงๆ ในเรื่องของการเข้าถึง packaging ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองใช่ไหมฮะ คือถ้าเกิดบอกว่าอยากจะซื้อแค่แก้วกาแฟ หรือไปซื้อกล่องอาหารเนี่ยไม่ยากหรอก แต่ถ้าเกิดบอกว่าอยากจะสร้าง packaging ให้เป็นเอกลักษณ์ของร้านตัวเอง อยากจะสร้างแบรนด์ อยากจะพิมพ์โลโก้ ราคาที่เหมาะสม จำนวนที่เขาจ่ายได้ อันเนี้ยไม่ง่าย DezPax เรามาจากคำว่า Design Easy Packaging เราอยากให้ผู้ประกอบการที่เขาอาจจะใช้กล่องโฟมธรรมดาธรรมดาเนี่ยเข้ามาบนเว็บไซต์เราแล้วก็เกิด inspiration เราเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับที่รวบรวมบรรจุภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นกล่องอาหารก็มีหลายประเภทเลย มีแก้วกาแฟทุกรูปแบบ มี accessory ต่างๆ แล้วก็บริการที่เป็นจุดเด่นของ DezPax เนี่ยคือบริการออกแบบและพิมพ์โลโก้ แล้วก็คำนวณราคาให้ทันที แล้วก็มีบริการผ่อนชำระสูงสุด สิบ เดือน ทำให้ เอส เอ็ม อี เขาสามารถซื้อ packaging ไปก่อน แล้วก็เอาไปสร้างรายได้ก่อน แล้วค่อยผ่อนชำระมาได้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเอ่อ DezPax เรามีลูกค้า ห้าพัน กว่ารายนะครับที่เป็น เอส เอ็ม อี เราก็เชื่อว่าอนาคตเนี่ยเราจะสามารถขยายสินค้าและบริการนะครับเพื่อให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะฮะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถมี packaging ในฝันของตัวเองได้ ตั้งเป้าว่าเราต้องเติบโตอีกเยอะมากๆนะครับในประเทศไทยแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตในระดับภูมิภาคเช่นเดียวกัน การทำธุรกิจทำ startups เนี่ยสิ่งที่เรามองข้ามไม่ได้เลยคือ customer feedback สิ่งที่ลูกค้าเขาบ่นเนี้ยคือคือทองคือสวรรค์ คือขอให้เขาบอกเถอะว่าเขาไม่พอใจอะไรเขาไม่ได้รับความสะดวกสบายอะไรเราที่จะแก้ไข การเริ่มต้นทำ startups ผมผมรู้สึกว่ายากเสมอ เริ่มต้นยากถ้าเราไม่ได้ลงมือทำจริงๆ เราต้องเจอก่อนว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อใคร คือต้นทุนอย่างเดียวของการเริ่มต้นเนี่ยมันคือแค่เวลาครับ